สวัสดีคนดูด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนเปลี่ยนจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็คือภาษาไทยอ่ะมันแปลไม่ดีเลยแบบบางคนแบบไม่ชอบอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษกลับได้นะครับ อย่างคาบูชามันกลายเป็นกัมพูชาอะไรเงี้ยอาจจะไม่ชอบใช่ไหมบางคนจากใบมีดดำจากดาร์เบเป็นใบมีดดำอะไรเงี้ยแบบมันแปลแบบไม่ดีอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีสอนในคอมมันก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เข้ามาหน้า setting นะครับ หน้า setting ของหน้า Roblox ในคอมนะครับ เปลี่ยนจากตรงนี้นะครับ เปลี่ยนตรงนี้นะ ให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตรง language เนี่ยให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เซฟไป แล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้ออกเกม นี่นะครับพอเข้ามาในโทรศัพท์นะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกัน มันก็จะแบบกลับเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะแค่นี้ มันก็กลายกลับเป็นดาร์กเบสแล้วก็กลายเป็นคาบูชาภาษาอังกฤษเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในโทรศัพท์กันต่อเลย แต่ว่าโทรศัพท์ผมขอใช้เป็นBlueStacks แทนนะ พอเข้ามาในโทรศัพท์แล้วนะครับ ให้ไปที่จุด3จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาไปที่ setting นะครับ ไปที่ account info นะครับ เลื่อนลงมาทำเหมือนกันเลยครับ เปลี่ยนตรงนี้เป็นเปลี่ยนตรง language เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แค่นี้แหละครับ